พี่น้องจ้า ข่อยกะมีปลานิล จักข่อยสิเฮ็ดหยังกิน ข่อยก็เลยย่างมาผ่านมาเห็นเครือส้มรม ข่อยก็เลยสิเก็บว่าใบส้มรมนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง สิเอาไปแกงปลาให้อีแม่ข่อยกินได้พี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตบ้านๆ เนาะจ้ะเนาะ ไม่รู้จะทำอะไร เนี่ย เก็บใบส้มรมกะสิเอานี่ ใส่หลายบ่ได้ได้ ย่านเพิ่นขี้เหี่ยจ้า เดี๋ยวข่อยไปหาหัวสิงไคใบมะกรูดก่อนเด้อที่นี่ ข่อยก็มาหักเอาหัวสิงไคก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ข่อยสิเอาไปแกงนี่แหละ นี่พี่น้องจ้า อ้าว วิถีชีวิตบ้านๆ เนาะจ้าเนาะ หักไปหลายมันก็เหี่ยว เอาหัวเดียวที่จะเอาไปพอได้ใส่แกงเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ไปเอาใบมะกรูดต่อจ้า พี่น้อง ใบมะกรูดข่อยก็ได้ นี่ค่ะ ใบมะกรูด ต้นมะกรูดต้นนี้เนาะจ้าเนาะ เก็บเอาใบมะกรูดได้เลยพี่น้อง นี่ค่ะ ใบมะกรูดจ้ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ไปเอาผักอีตู่ต่อจ้า พี่น้อง ผักอีตู่ข่อยงามงามเบิ่งแน่จ้า โอ้ย เห็นชัดบ่ พี่น้องจ้า เห็นบ่ ข่อยก็เก็บผักอีตู่ได้ที่นี่ ผักอีตู่ก็กำลังงาม เก็บหลายบ่ได้ ยามอยากได้จะมาหาเก็บเอา ผักอีตู่งามๆ จ้า เก็บผักอีตู่นี่จ้ะ ได้เมนูที่จะเอาไปแกงปลาได้จ้ะพี่น้อง หัวสิงไค ใบส้มรม ได้มาแล้วจ้า เมนูที่จะแกงปลาให้แม่ได้จ้ะ พี่น้องจ้า นี่ล่ะค่ะ หนึ่งคลิปค่ะ เจ๊ฟ้าเด้อจ้า หม้อกะฟดได้เด้อจ้า ตอนนี้เนาะค่ะเนาะ นี่พี่น้อง ปลาค่ะ ข่อยแกงปลา ปลานิลจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ข่อยแกงปลานิลให้แม่ข่อยกินนะจ๊ะเนาะ ข่อยกะสิเอาผักลงก่อนจ้ะ ใบส้มรม ใบส้มรม แกงใส่ใบส้มรมเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เมนูเด็ดๆ เมนูแซ่บๆ ของข่อยมื้อนี้ นี่แหละจ้า เด็ดมากเลยจ้ะ อันนี้เป็นนะคะ เมนูที่แซ่บที่สุดเลย ขอบอกว่าเด็ดว่าแซ่บนะ ใครไม่เคยกินลองเฮ็ดกินเด้อจ้ะ แกงใบส้มรมใส่ปลา ขอบอกเลยว่าแซ่บ เห็นบ่ นัวจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ใส่หมากพริก เพราะว่าเพิ่นกินหมากพริกยังบ่ได้ นี่ล่ะค่ะ เมนูมื้อนี้ก็คือ แกงปลานิลใส่ใบส้มรมจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ สีใบส้มรมสุกแล้วมันก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ พี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ